คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับออกมาแฉนะฮะบอกว่ามีนักการเมืองอักษรย่อชอช้างหนุนหลังแก๊งสปีดโบ๊ทนะฮะ นี่คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวคดีคุณแตงโมนิดาบอกว่ายังไงก็เป็นอุบัติเหตุแต่เกิดจากความประมาทตั้งข้อสังเกตครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแวดล้อมไปด้วยโรงแรมตั้งแต่ระดับ สองถึงห้า ดาวร้านอาหารเพียบวัดเยอะทุกที่มีห้องน้ำหมดฮะสามารถจอดเรือเทียบท่าขอใช้ห้องน้ำได้ไอ้ประเด็นคุณแตงโมจะไปฉี่ท้ายเรือเป็นคำโกหกเมื่อโกหกแล้วก็ต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้สิ่งที่คุณชูวิทย์สังเกตคือ ห้าคนบนเรือเนี่ยหลังเกิดเหตุเงียบไปเลยวันสองวัน
อืม
เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยน่าจะเครียดกลัวความผิดอะไรบางอย่างแล้วก็ไปเตรียมข้อมูล ก่อนที่ต่อมา จะไปปรึกษานักการเมืองคนหนึ่งอักษรย่อชอช้างคุณผู้ชมคิดว่าใครลองเดากันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ชอช้าง ไม่ใช่ชัยนนท์แน่นอน
ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองฮะ
ชัยนนท์ไม่ใช่นักการเมือง โอเค
<laughs> ซึ่งนักการเมืองท่านนี้เนี่ยแนะนำให้แก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยโยนความผิดไปที่ผู้เสียชีวิตที่ประมาทและไปฉี่ที่ท้ายเรือเองครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงมันอยู่ที่ว่า มีคนห้าคนที่รู้เหตุการณ์ แต่ห้าคนนี้ไม่พูดความจริงทั้งหมดผมก็เชื่อว่าอีกวันสองวันคุณก็รู้ ว่าคดีนี้มันจบยังไง เป็นคดีประมาท คุณกลัวมีคดีคุณกลัวเสียชื่อ แนะนำกันไปแนะนำมา กลายเป็นว่า ไปตกเอาตรงที่ปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ไปเตรียมกันให้ได้อย่างนี้นะแล้วก็โบยคนตายเรือแล้วมี
นอกจากนี้ครับคุณชูวิทย์ตั้งข้อสังเกตถึงพฤติกรรมความประมาทของคนบนเรือนะครับว่าการล่องเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันใช้เวลานานคุณดื่มไวน์กันแล้วเนี่ยมีอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าบางคนบนเรือมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอันนี้คุณชูวิทย์พูดนะฮะ
อืม ค่ะ
โดยก่อนเกิดเหตุครับคนบนเรือเนี่ยน่าจะดื่มไวน์กันจนมึนเมาแล้วก็เลยให้คนที่ไม่เคยขับเรือเนี่ยมาขับแทนและอาจจะไปสะดุดคลื่นใหญ่จนเรือเนี่ยมันกระแทกทำให้คนที่อยู่ท้ายเรือเสียหลักตกแม่น้ำเจ้าพระยาไปดังนั้นคุณชูวิทย์บอกว่าไม่อยากให้บิดเบือนข้อเท็จจริงและไปโทษคนตายครับ แล้ววอนด้วยนะครับให้สังคมเนี่ยตัดทิ้งไปเลย ประเด็นที่บางคนออกมาบอกว่ามีผู้ใหญ่เป็นคนมีสีไปรอดาราสาวอยู่ที่โรงแรม ปรากฏ คุณชูวิทย์บอกว่ามันไม่มีหรอกตามประสบการณ์ของคุณชูวิทย์เนี่ย
ค่ะ
ผู้ใหญ่ไปรอเด็กอ่ะมันมีแต่เด็กต้องไปรอผู้ใหญ่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้แต่เดี๋ยวจะมีข้อมูลของบุคคลที่ออกมาพูดเรื่องผู้ใหญ่มีสีด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะเออ
เออ